โอ้ ทางเละครับ ได้ไหม <laughs> เรียบร้อย สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กน้ำซิ่งครับผม นนท์ยกดำ นนท์ ใกล้ไหมมาทางเนี้ย ใกล้อยู่ ใกล้กว่าไปทางนู้นอ่ะ กำรถกระบะผมดีนะ พุ่งได้เมื่อกี้ ไปครับ ไปต่อครับ <laughs> มาถึงหน้างานแล้ว โอ้ ดูรถคอย พี่น้องเอ้ยคอยบ่รู้ นึกว่าทางมันมาง่ายแล้วเห็นรถดำเขาเข้ามากัน ดูว่า โอ้ยับ ต้องหาที่ล้างรถแล้วเนี่ยนี่ รถเรานี่บุกจริงๆเลยเนาะทุกคน โอ้มันออกทางนู้นได้หรือวะ เนาะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับ มาถึงหน้างานแล้ว กำ เข้าทางนู้นได้ก็ไม่บอก กำจริงๆ เฮ้ย กำ ดูสภาพครับ เข้ามาเมื่อกี้ มันถอยกลับไม่ได้แล้ว มีแต่เดินหน้าอย่างเดียวครับ โอ้เพิ่งล้างรถมาเมื่อเช้าเอง <laughs> ยับเลย วูต้องหาที่ล้างรถเลยนี่ ไม่ได้ละไม่ได้ละ ตอนนี้ก็เจ้ามาขาวก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยครับ ใช้เวลาการเดินทางก็เฉลี่ยประมาณ2 ชั่วโมงครับ ทางเละมากผมนึกว่าเข้ามาแล้วจะไม่เละเว้ย ทางจะไม่เละ มาถึงแล้วที่ไหนได้ แทบจะร้องไห้เลยเนี่ย แทบร้องไห้เลย โอ้หาน้ำที่ไหนล้างได้ เดี๋ยวของฝากไปให้เสียบอยครับ แม็กจะถลอกไหมวะเนี่ย <laughs> ยับเลย ล้างรถมาใหม่ๆมาเช้า เรียบร้อย นี่ครับของเสียบอยครับ เอามาแต่ไกลมาจากบ้านกวดเลยเนี่ย รอเสียบอย อะไรนะครับ เมื่อวานนี้ตกเบาๆครับที่บ้านกวด ครับ แต่วันนี้ยังไม่เห็นตกเลยครับ <laughs> อะไรนะครับ ยับนะเอ็กนะยับนะ โอ้ต้องหาน้ำล้างแม็กแล้ว ไม่ไหวแล้วครับขี้โคลนเต็มเลยดูอะผมติดอยู่เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ไม่น่าเอาเข้ามาเลย ไม่น่าเอาเข้ามาเลยทุกคน ยับนะ เราล้างใหม่ครับ น้องนนท์ก็เพิ่งมาถึงครับก็น่าจะพักรถก่อนนะครับเพราะวิ่งมาไกลมาก เฮ้ย วันนี้ดูสถานการณ์ฝนไม่น่าจะตก เดี๋ยวไปตักน้ำที่อาจารย์ชูล้างเมื่อวานครับ มาล้าง ถ้าทิ้งไว้นี้ผมกลัวมันอันนี้ว่ะ กลัวมันจะเป็นรอยครับ ดำ ล้างรถแต่เช้า ขี้โคลนเยอะ มาเจอโคลนอีกเป็นไงล่ะเอก จิบจิบครับ แค่นี้ครับ รถเราบุกเบิกอยู่แล้ว รถเราสายบุกครับทุกคน นู่นทีมงานก็อยู่นู่นครับ เดี๋ยวรอสักพักก่อน ถ้าเข้าอัดฉีดนี่ไปนี่เปลืองตังค์มากครับ โอ้ ขังปักเลยอะ แป๊บเดียวเอง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ